สวัสดีครับคุณจักรภพพี่เอครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะอาช้าไปนิดหน่อยต้องกราบขออภัยอาทีนี้
โอ้ยไม่มีปัญหา
คุณจักรภพมองการเลือกตั้งพิษณุโลกในมุมของเพื่อไทยยังไงฮะ
สำหรับตัวผมเองคิดว่าคะแนนไม่ทิ้งกันมากนะครับ
อืม อืม
นั่นหมายความว่างานของเพื่อไทยต้องดำเนินต่อไป
อืม
โดยเฉพาะเมื่อทางพรรคประชาชนมีแผนที่จะจัดตั้งต่อด้วยการจัดอบรมทั้งระดับหมู่บ้านขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
เราก็ต้อง เดินในแนวทางการจัดตั้งอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คือคือปัญหาของความเสียเปรียบอยู่ตรงที่ว่าคนเราพอชนะเนี่ย
อืม
มันมักจะไปจูงใจให้ลงไปทำพื้นที่ไม่ค่อยได้มันกำลังดีใจนะ
ครับ อืม
แต่คนที่ไม่ได้เนี่ยจะรีบทำ
อืม
ซึ่งซึ่งเราต้องทำเหมือนกันครับ
อืมอ่านี่มองในแง่โมเดลของการเลือกตั้งฝั่งโน้นเขาวิเคราะห์ว่า อ่าเพื่อไทยสามารถจะรวมกันเฉพาะกิจเป็นพิษณุโลกโมเดลคือพรรคอื่นเนี่ยมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหมดเลยเพื่อจะชนสู้กับพรรคประชาชนและอาจจะถูกเอาโมเดลนี้ไปใช้ในการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นคุณเอกคุณจักรภพเห็นยังไง
ครับ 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 อันนี้จริง เนื่องจากว่าเพื่อไทยไม่เคยมี
อืม
พื้นที่ตรงนั้นเลย
เขตหนึ่งพิษณุโลกใช่ครับ
มาก่อนนะฮะ เมื่อได้มีขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายความว่ามันต้องมีการประสานงานกัน
อืม
ซึ่งซึ่งก็มีเกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกัน มันต้องดูว่าไอ้การผูกพันกันระหว่างพรรคเนี่ย
อืม
มันจะแปลยังไงไปถึงการบริหารงานในพื้นที่ด้วย
อืม
เพราะเมื่อบริหารงานในพื้นที่นั่นหมายความว่า
อืม
จะต้องมีการฟังความเห็นจากหลายฝ่ายหลายกลุ่มหลายพรรค
อืม
ตรงนี้ครับที่ผมคิดว่าพรรคต้องให้ความสำคัญเพื่อจะให้ ให้อะไรให้ให้การผสมความ สัมพันธ์เนี้ยมันดำเนินต่อไปได้ยาวครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปสู่โมเดลนั้นไปสู่การเลือกตั้งใหญ่เหรอคุณจักรภพ
ครับมันเป็นไปอยู่แล้วตอนนี้
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะเป็นไปถึงนั่นหรือไม่เนี่ยผมก็บอกไม่ได้
อืม อืม
เพราะการเมืองมันพลิกได้นะครับแต่ขณะนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
การรวมเอาพรรคที่มีแนวความคิดของการ ปฏิรูป
อืม
แล้วก็ชนกับพรรคประชาชนซึ่งมีแนวความคิดปฏิวัติ
อืม อะไรนะ แนวความคิดของพรรคการเมืองที่มีความคิดปฏิรูป
แนวปฏิรูป
ชนกับพรรคการเมืองที่ชื่อพรรคประชาชนที่มีแนวคิดปฏิวัติคือยังไงคุณจักรภพ
ปฏิรูปนี่ก็คือว่าค่อยเป็นค่อยไปถนอมสิ่งที่มีอยู่ไม่ต้องทะเลาะกันมาก
อืม
ปฏิวัติก็คือเปลี่ยนถอนรากถอนโคนแล้วก็ไม่อยากได้โครงสร้างเดิมมากนักในทางการเมืองเลือกตั้งนะครับ
อืม อืมอืม คือพรรคการเมืองคุณจักรภพมองว่าตอนนี้มันเป็นสองขั้วแบบนี้
ผมมองอย่างนั้นครับ
แนวค่อยเป็นค่อยไปคือเปลี่ยนแปลงแหละค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำถูกไหม
ใช่ครับ
และอีกขั้วหนึ่งคือปฏิวัติคือเปลี่ยนแปลงไม่ไม่ต้องการโครงสร้างเดิม ต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันนี้คือพรรคประชาชนก็เป็นแกนนำเขามีพรรคเดียว
ครับ ใช่ครับ ผมผมนึกถึงตอนที่คอมมิวนิสต์เนี่ยเปลี่ยนเป็นทุนนิยมใหม่ๆในยุโรปอะ
อืม
คือมันมีทฤษฎีขึ้นมาสองอย่างคือหนึ่งทฤษฎีบิ๊กแบง
อืม
คือเปลี่ยนเปรี้ยงเลย
อืม
นะฉับพลันเลยไม่ต้องรอเจ็บแล้วเจ็บเลยผ่าตัดเลย
อืม อืม อืม
กับอีกแนวความคิดหนึ่งเรียกว่า gradualism คือค่อยเป็นค่อยไป
อืม อืม
ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ก็มีเรื่องว่ากันมา
อืม
ตลอด
อืม
ทางบิ๊กแบงก็บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันมันซื้อเวลาเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยน
อืม
นะฮะส่วนค่อยเป็นค่อยไปก็บอกว่าบิ๊กแบงเนี่ยพลาดแล้วมันตกเหวเลย
อืม อืม
ก็ก็มีทั้งสองประเด็นครับ
อืมอืมการเมืองไทยก็กำลังเป็นแบบนั้น
ผมคิดว่าเรากำลังเดินไปสู่จุดนั้นครับ
เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติคุณจักรภพก็ยอมรับว่ากำลังทำอยู่ก็คือพรรคการเมืองที่มีแนวความคิดเดียวกันเชิงปฏิรูป ซึ่งก็หมายถึงพรรคที่อาจจะอยู่ในขั้วอำนาจเดิม
ครับ
มาเจอกับเพื่อไทยแล้วสามารถผสมผสานที่เคยอธิบายกับผมใช่ไหมคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ คล้ายๆอย่างนั้นครับซึ่งซึ่งในนี้เนี่ยมันก็มีทั้ง ไม่ดีและดีผสมกันอยู่ไม่ดีก็คือว่าแค่อยากจะเอาตัวรอด
อืม
นะฮะแล้วไม่ทิ้งทุกอย่างไปแต่ดีก็คือว่าเชื่อว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงสังคมมันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม อืมอืม ทีนี้ ในทางปฏิบัตินี่ผมพูดถึง คือคราวนี้คุณจักรภพยอมรับเลย อ่ะถ้าเขาไม่จับมือประสานกันจริงๆเพื่อไทยไม่มีทางโดดคะแนนขึ้นมาขนาดนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นครับแต่ว่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องในพรรคก็จะโกรธกันผมผมรู้เขาทำงานหนักมาก
อืม อืมอืม
แต่ว่าเพื่อนเราต้องอาศัยงานวิจัยเพื่อจะบอกเราชัดเจนว่าตรงไหนคือส่วนที่งอกมาใหม่
อืม
ตรงไหนคือส่วนที่ประสานมาอันนี้
อืม
ไม่ว่าจะบอกข้างนอกหรือไม่แต่เราต้องรู้ตรงนี้
อ่ะคุณจักรภพคิดว่าเปอร์เซ็นต์มาหรือว่าสัดส่วนมันจะขนาดไหนก็คือคะแนนนิยม ของแพทนายกแพทองธารที่เพิ่งมาเป็นนายกมีส่วนไหม
มีส่วนครับมีส่วนผมคิดว่าคุณเจเดชเนี่ยได้ ใช้เรื่องของท่านนายกใหม่เนี่ยเยอะ
อืม
นะครับและบวกกับเกียรติคุณส่วนตัวของตัวคุณเจเดชเองด้วยนะครับส่วน
อืม
ผู้สมัครของประชาชนเนี่ยคุณณัฐชนนใช่ไหม
อืม อืมณัฐชนน
ณัฐชนนเนี่ย
อืม
แก พูดถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อชนะมาก็ต้อง ก็ต้องประเมินว่าน่าจะเป็นเรื่องของความหวังต่อรัฐบาลชุดใหม่ที่มีส่วนช่วย
อืมเพราะฉะนั้นกระแสนายกแพทองธารเพิ่งขึ้นมามีส่วน
ผมคิดว่ามีส่วนครับเป็นเรื่องของการตั้งความหวังอะ
อืม
ว่ามันมีอะไรให้หวังหน่อยละตอนนี้
อืมอืม
มีอะไรให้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 สบายใจขึ้นหน่อย
อืม การลงพื้นที่อธิบายแนวความคิดเป็นรัฐบาลเลือกสสรัฐบาลดีอย่างไรก็มีส่วนคุณจักรภพคงเชื่ออย่างนั้น
ผมผมเชื่อว่าการจัดตั้งในพื้นที่เชิงเทคนิค
อืม
ก็มีส่วนนะครับเนื่องจากว่าพอมีหลายพรรคเนี่ยคืออย่างนี้
อืม
ต้องอธิบายว่าในการเลือกตั้งเนี่ยมันมีการจัดตั้งแน่นอน
อืม อืม
นะครับใครเป็นใครหัวคะแนนใครสายใครมันมีแน่นอน
อืม
เพียงแต่ว่าพอมันมีหลายพรรคมันก็มีหลายหัวคะแนน
อืม
และหลายหัวคะแนนเนี่ยเป็นศัตรูกันมันก็มีนะ
อ่าใช่
เพราะนั้นการประสานเรื่องนี้ผมคิดว่าเขาทำได้ดีผมผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ
อืมอืมอันนี้เรามองปรากฏการณ์นี้เข้าไปว่าเขาต้องประสานกันแน่ๆ
ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็นำมาซึ่งชัยชนะแต่ว่า เจ็ดพัน ก็ไม่น้อยนะคุณจักรภพไม่ฉิวเฉียดนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่น้อยครับไม่น้อยไม่ไม่ถือว่าฉิวเฉียดแต่ว่าผมคิดว่า
อืม
เอางี้ดีกว่าว่าพื้นที่ยังไม่เป็นของเรานะ
อืม พื้นที่ยังไม่เป็นของเพื่อไทย
ครับ
เพราะ
ยังต้องทำงานต่อ
อืม
ซึ่ง ตรงนี้มันจะสอดขนานไปกับสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำในระดับชาติอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นตัวคุณเจเด็ดก็ต้องเป็น เป็นเป็นตัวกลางในสิ่งที่รัฐบาลระดับชาติทำนโยบายอะไรที่จะเอื้อต่อพิษณุโลก
อืม อืม
ก็ต้องเอาลงไป
ก็หมายถึงคุณเจเด็ดกับเพื่อไทยก็มีหน้าที่ต้องพิสูจน์จากการหาเสียงคราวนี้ให้เป็นโมเดลเหมือนกัน
มีหน้าที่ต้องทำให้สิ่งที่รัฐบาลประกาศเนี่ยไม่ดูว่างเปล่า
อืม
ไม่ดูไกลตัวและประชาชนได้ประโยชน์อย่างอย่างชัดเจนในระยะอันสั้น
อืมอืม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นณขณะนี้คือ ก็ยังต้องไปทำพื้นที่ต่อในแง่ของเพื่อไทยถ้าเกิดต้องการจะรักษาฐานที่มั่นตรงนี้ถูกไหมฮะ
ครับจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย จริงๆทุกจังหวัดมีความสำคัญ
อืม
แต่ในเชิงแผนและยุทธศาสตร์เนี่ยพิษณุโลกมีความสำคัญค่อนข้างมาก
อืม
เนื่องจากทำเลที่ตั้งนะครับเนื่องจากทรัพยากรในจังหวัด
อืม
เนื่องจากการที่อยู่ระหว่างภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคกลาง
อืม อืม อืม
ภูมิทัศน์ตรงนี้ต้นครับภูมิศาสตร์ตรงนี้
อืม อืม
เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะมีผลทั้งในทางการเมืองและในทางการทำโครงการขนาดใหญ่
อืม
เพื่อจะช่วยเหลือด้านต่างๆเพราะในการที่เรามีผู้แทนเป็นของเราเนี่ยช่วยได้เยอะมากครับ
อ่าคือพิษณุโลกเป็นเมืองเอกของภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบนเรียกว่าอย่างนั้นเลย
ครับ ใช่และยังคาบเกี่ยวทางตะวันตกได้ด้วย
แล้วก็ติดต่อประเทศเพื่อนบ้านแบบเป็นเส้นจุดยุทธศาสตร์ของตรงตรงโซนนั้นเลย
คือตอนนี้เท่าที่ผมเห็นข้อมูลซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นสุดท้ายหรือยังยังยังผู้อพยพเข้าเมืองที่เข้ามาอย่างถูกต้องก่อนหน้านี้จากทางเมียนมานะครับ
อืม อืม
เขาก็อยู่แถวแม่สอดเยอะแต่บางคนก็มุ่งหน้าสู่พิษณุโลกเลยนะ
อืม ครับครับ
ทำงานที่นั่นก็เยอะ
อืมอ่า
เพราะเขามองว่าเป็นเหมือนกับเมืองหลวงของของซีกนั้น
ทีนี้ผมมองต่อไปอีกให้วิเคราะห์ร่วมกันคุณปิยบุตรรวมถึงคุณช่อเนี่ยก็พูดถึงประเด็นว่า พิษณุโลกโมเดล มันจะเกิดการรวมกันของชนสนธิกำลัง ชนชั้นนำจารีต
ครับ
ชนชั้นนำการเมืองและชนชั้นนำทางเศรษฐกิจค่ะ
รวมตัวกันแล้วจะสู้กับพรรคประชาชนพูดง่าย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ๆชนชั้นนำทางการเมืองที่ก็หมายถึงหลายๆพรรคทุกค่ายจะมารวมกันเพื่อจะสู้กับประชาชน และจะไปสู้กันในการเลือกตั้งใหญ่คุณจักรภพมองยังไง
ประชาชนที่ว่านี่คือพรรคประชาชนนะไม่ใช่ประชาชนทั้งประเทศนะ
พรรคประชาชนฮะต้องเรียกพรรคประชาชนอ่า
ครับ
อืม
คือคือความหมายก็คือว่าวิธีการมองประเทศไทยในอนาคตที่ต่างกันเนี่ยจะมาชนกันคราวนี้
อืม
นะครับผมผมผมไม่อยากใช้คำว่าชนกับประชาชนเพราะมันเป็นคำ
อืม ชนกับพรรคประชาชนอ่า
โฆษณาชวนเชื่อนะ เออกับพรรคประชาชนใช่
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ชนกันเนี่ยผมหวังว่ามันจะเป็นประเด็นที่มันชัดขึ้นชัดขึ้นว่าเรื่องอะไรที่ขัดแย้งกัน
อ๋อให้มันมีวาระที่ชัดเจน
ครับก็มีวาระเพราะถ้าหากเป็นอารมณ์หมดเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์
อืม คือเอาหัวข้อมาว่ากันชัดๆเลยว่าขั้วนี้เห็นยังไงพรรคประชาชนเห็นยังไงเอาทีละหัวข้อทีวาระเลยอยากเป็นอย่างนั้น
ครับ เอาอย่างอย่างประชาชนบางส่วนที่บอกว่าทำไมต้องมีพี่เลี้ยงอ่ะ
อืม
ทำไมต้องมีคำว่าผู้ใหญ่อ่ะ
อืม
นะก็อยากยืนเองทำไมก็ทำเลยเสนอวิธีการมาเลย
อืม อืม
ผ่าน เอส เอ็ม อี ผ่าน Micro Business ผ่านโอ้ยเยอะแยะเลยนะ
อืม อืมอืม
ขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ไปกันหมดทุกๆกลุ่มเนี่ย
อืม
มันก็จะมีกลุ่มที่ไปคอยทำตัวเป็นฝ่ายแค้นฝ่ายค้านและประเทศไทยก็จะไม่ออกจากวังวนแห่งความขัดแย้ง
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยสองความคิดเนี่ยจะมาปะทะกัน
อืม
อืม
อ่าซึ่ง มันก็ยากนะ
อ่ะ
ยากที่ผมพูดก็
ใช่ครับ
ยากที่ผมพูดก็คือว่า ฝั่งหนึ่งก็คือลักษณะปณีประนอมเพื่อจะเดินหน้าประเทศสักที แล้วก็ไปมองอีกฝั่งหนึ่งว่าคุณเป็นฝั่งที่จะปฏิรูปก็เลยขวางกันไปอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยืนยันว่าถ้าทำแบบคุณมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยมันจะต้องไปแนวนี้มันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนใช่ไหมคุณจักรภพเนี่ย
ครับ ใช่ครับคือคือมันเป็นการ มันมันอย่างนี้คือสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยเขาก็มองเชิงระบบนะ
อืม
มองเชิงระบบและโครงสร้างว่าห้องแถวมันเก่าเนี่ยมัวแต่ปะผุอยู่นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวมันก็ พังลงมาหรือมันไม่คุ้มกับการปะผุนะฮะ
อืม
ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าแต่ว่าห้องแถวเนี้ยเป็นของเตี่ย
อืม อืม
เตี่ยมีวิญญาณอยู่ในนี้
อืม
ถ้าสมมุติเราไปรื้อหมดเนี่ยหมดความศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเจ๊งขึ้นมาก็โทษตรงนี้
อืม
มันมันความคิดคล้ายๆอย่างนี้ผมอาจจะพูดเป็นเป็นแฟนตาซีไปหน่อยแต่ว่าผมว่าอาจจะ
อืมอ๋ออ๋อนึกออกนึกออก อืม
ทำให้นึกออกบ้างครับ
อืมอืมอ่ะทีนี้ในแง่ของพรรคการเมืองรวมกันถ้าเอาพิษณุโลกโมเดลคุณจักรภพคิดว่าเป็นไปได้ไหม อาจจะเลือกตั้งเขตเขตเนี่ยจะสี่ร้อยเขตในแต่ละเขตจะมีหลายพรรคถูกไหม
มันมันก็เป็น ครับ
ตอนนี้ประชาชนเขาวางเอาไว้ว่าให้คิดเลยว่าทุกเขตเลือกตั้งประชาชนจะคู่หนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่ครับใช่ ครับ
พรรคกลุ่มนี้จะรวมตัวกันมาสู้กับพรรคประชาชนเหมือนรวมกันพิษณุโลกโมเดลเนี่ยคุณจักรภพเห็นว่ายังไง
ครับ ครับคือสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าพรรคที่มาร่วมกันอย่างโมเดลเพื่อไทยคราวนี้
อืม
ไม่สร้างฐานเสียงตัวเองไว้ด้วย
อืม
วันหนึ่งถ้าความร่วมมือระหว่างหลายพรรค สลายลงเนี่ยตัวเองก็จะกลายเป็นมีเสียงน้อยกว่าพรรคประชาชน
อืม อืม
เพราะไปเริ่มต้นแบบนี้ประชาชนไปตั้งโจทย์ยากให้ตัวเองไง
อืม
ซึ่งถ้าหากว่าประสบความสำเร็จก็จะเหนือกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นพรรคแต่ละพรรคที่ได้ประโยชน์จากโมเดลพิษณุโลกเนี่ยต้องไม่ลืมว่าได้มาเพราะอะไรถึงได้เน้นย้ำคะแนนหาทางตรงนี้
อืม อืม อืม
เอาคะแนนเนี่ยเป็นตัวชี้ว่านี่มันไม่ใช่เอาพูดง่ายคือ หกพัน กว่าเนี่ยของคุณของผมของฉัน
อืม
ต้องต้องดูให้ชัด แล้วก็สร้างเพิ่ม
อ๋อ ก็ดูแต่ละเขตลงไปว่าดูตัวเองว่าของเรานี่อยู่ในอยู่ในจุดไหน
ครับ
แล้วก็ ถ้าจะสู้รบต่อ แบบที่กระจายกันสู้มีโอกาสไหมเราแบบเหนือชั้นกว่าเขาเลยหรือเปล่า
ครับ คือถ้าแนวคิดของพรรคประชาชนคนนี้ก้าวล่วงไปถึงพรรคประชาชนนิดหนึ่งว่า
อืม
ต้องการจะชนะในเมืองไทยนั่นหมายความว่า เขาจะต้องจัดตั้งใหม่
อืม
ผมผมมองอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเดินไปตามนั้นทำไปตามนั้นเนี่ยประเทศไทยก็เปลี่ยนได้
อืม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  อ่ะเพราะฉะนั้น แนวโน้มฟังจากคุณจักรภพก็คือมันก็จะไปอย่างนั้นแหละแต่มันจะทำได้ขนาดไหนก็ต้องไปรอดูกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
แล้วแต่พื้นที่ด้วยแล้วแต่พื้นที่ด้วย
อ่าแล้วแต่พื้นที่มันจะมีธรรมชาติของแต่ละพื้นที่ก็ว่ากันไปและแต่ละเขตก็จะมีปัจจัยแตกต่างกัน
ใช่ครับ
อ่ะถามสักนิดหนึ่งคุณจักรภพไม่ไม่ได้รับตำแหน่งโฆษกรัฐบาลแล้ว
ครับ ครับไม่ได้รับครับ
อ่าเขาทาบทามไหม
ทาบถาม
เออ
คุยกัน แล้วก็นึกว่าจะเป็นแล้วเหมือนกันผมก็เตรียมตัวแล้วเหมือนกันแต่เสร็จแล้วพอมาคิดอีกทีในการกรุ๊ปกันนะครับว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในงานอื่นเนี่ยเราก็เราก็เลยจัดกันใหม่
เออ
ก็วันสองวันนี้เองแหละครับก็เลยไม่ได้บอกกันล่วงหน้า
เออ ไอ้เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงเขาทาบทามคุณจักรภพแล้วก็แปลว่าสนใจนะ
สนใจคือคือผมเห็นว่ามันเป็นจุดที่ผมช่วยได้ท
อืม อืม
ี่สนใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีทางการเมืองเนี่ยเรามัวแต่ไปคิดใหญ่มากเนี่ยจะไปเอานั้นมาประกอบส่วนกันบางทีมันมันไม่ทันกับเหตุการณ์
อืมอืม
แต่โฆษกเนี่ยคุณสรยุทธก็ทราบดีแรกทราบดีว่ามันเป็นงานแสดงนะ
ครับ
มันออกไปได้เองเลยเพราะฉะนั้นมันเร็ว
อืม
ที่จะไปสร้างความแตกต่างได้ถึงได้สนใจ
อืม
แต่ถามว่าในแง่ของ การงานอาชีพทางการเมืองเราก็เราก็ เราก็ไม่อยากไปตรงนั้นเพราะมันต่ำลงกว่าเดิม
อ่าผ่านมาแล้วผ่านรัฐมนตรีมาแล้วอ่ะอืม
<laughs> แต่ว่า ครับแต่ว่าตรงในแง่ของหน้าที่ฟังก์ชันเนี่ยมันน่าสนใจและผมก็คิดว่าผมจะไปทำตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนบทบาทมาเป็น
อืม อืม
ผู้ช่วยกันผลักดันกันเพราะว่าเราต้องการคนที่สื่อสารทั้งทั้งหน้าข้างหน้าแล้วก็ในเบื้องหลังเลย
ทูจักรภพเมื่อวานนี้โพสต์ใช้คำว่ายุทธศาสตร์คืออะไร
ยุทธศาสตร์ก็คือว่าเรากำลังเผชิญกับปัญหาทางการเมืองอันเนื่องมาจาก รากฐานเดิมของเมืองไทยเนี่ยมากกว่าที่เราคิด
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเอาเครื่องมือทั้งหมดไปใส่ในเอาไข่ไก่ไปใส่ตะกร้าเดียวกันมันไม่สมควร
อืม
นะที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือว่า
อืม
เราไม่มีสมาธิในการทำงานระหว่างประเทศเลย
อืม
ทั้งที่ความจริงเรื่องมันรุมมากเลย
อืม
แล้วหลายเรื่องถ้าไม่เลือกจุดยืนให้ถูกต้องตอนนี้ รถมันจะไปอ่ะเราจะขึ้นไม่ทันจะตกรถ
อืมอืมอืม
นะ อันที่สองอันที่สามก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยจุดสำคัญต้องพูดตรงๆคณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบร่วมกันใช่แต่เผอิญว่าในเวลาไม่กี่เดือนนี้ตัวนายกรัฐมนตรีสำคัญที่สุด
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนายกรัฐมนตรีแข็งแรง
ครับ
ทุกอย่างจะแข็งแรงตาม
อืม
เพราะนั้นก็แบ่งงานกันได้ครับตอนนี้
อ่าโฆษกเป็นใครคงไม่เหมาะที่จะบอกหรือบอกได้บ้าง
ผมยังไม่รู้แต่ได้ยินว่าเป็นคุณจิรายุนะ
อืม ยังไม่
ผมไม่รู้จริงๆเพราะไม่ได้ไม่ได้มานั่งคุยกันเรื่องนี้
เออ เอาไม่ได้ปรึกษาเหรอฮะ
ไม่มีครับไม่มีคือคือเรื่องโฆษกเนี่ยเป็นเรื่องที่ มันอย่างนี้มันต้องเป็นธรรมชาติเพราะว่าทุกคนต้องสบายใจกับโฆษก
อืม
โฆษกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ไม่ใหญ่แต่ว่าต้องเป็นที่สบายใจของคนที่จะใช้งานโดยตรงโดยเฉพาะท่านนายก
ใช่ครับ
แล้วท่านนายกเนี่ยจะมีทีมท่านนายกที่ต้องประสานกับโฆษกมัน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 ต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับต้องเป็นออร์แกนิกให้ท่านคนนั้นเลือกคนนี้เลือกนิดหน่อยแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ว่าใครฟันธงมา
อืม ใช่ฮะ เอาจริงๆโฆษกมันต้องมันต้องให้นายก วางใจที่จะใช้งานแบบ
ใช่ใช่
อ่าสำคัญมากอ่ะ
ก็โฆษกโฆษกที่นายกไม่ไว้ใจหรือไม่พูดด้วยเนี่ยก็เป็นโฆษกไม่ได้เลย
อืม หรือมีช่องว่างก็อาจจะไม่ไม่ดี
มันไอ้ช่องว่างมันก็มีอยู่เรื่อยแหละแต่ว่าเราก็ต้องประสานให้ได้คือพูดง่ายๆว่าต้อง
อืม
แหมถ้าพูดมันก็น่าเกลียดนิดนึงคือมันต้องชอบหน้ากันนะ
<laughs> ฮะ เอ่อ
อืม
ท่านี้ อ่าถ้าเป็นคุณจิรายุคุณเอกอ่าคุณจักรภพเห็นยังไง
ครับ ผมว่าในระดับการเมืองจริยุทธ์ก็ช่ำชอง
อืม
นะครับในความเป็นสื่อก็เคยเป็นสื่อมาผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา
อืมอืมอืม แปลว่าคุณจักรภพก็จะไปช่วยงานเบื้องหลังด้านต่างประเทศ
ไม่ใช่เพราะต่างประเทศครับเรื่องที่มัน เหมือนยังไงผมผมย้อนกลับไปไปโรงฟักไข่อะ
อืม
ครับอย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่เฉพาะเรื่องต่างประเทศ
อะไรนะฟังไม่ทันอะไรนะ
ย้อนกลับไปโรงฟักไข่คือไปตอกไข่ตั้งแต่ต้นมา
อ่า อืม
จะมาทำเป็นขนมหรือเป็นแกงอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง เอ่อตรงนี้ไม่เฉพาะเรื่องต่างประเทศ
ก็หมายถึงเป็นทีมความคิดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ทีม back office ครับ
อ่า back office อ่า
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้ติดตามบทบาทกันต่อไปเพราะฉะนั้นมีโอกาสพูดคุยกันเช้านี้ขอบคุณคุณจักรภพมีอะไรจะฝากถึง
ครับ
ประชาชนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยไหมพิษณุโลกอ่ะ
มีครับผมผม ซาบซึ้งใจคือพิษณุโลกเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากเมืองสองแควเนี่ยเป็นเมืองสำคัญทั้งในอดีตและปัจจุบัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่ออนุญาตให้เราเป็นเป็นผู้แทนเนี่ยเราก็จะถือว่าได้ของมีค่ามา
อืม
จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
<laughs> เพราะว่าตั้งแต่ไทยรักไทยมาไม่เคยได้เขตนี้เลยนะ
ไม่เคยเลย
เออเพราะ
ไม่เคยเลยก็ตื่นเต้นกันอยู่พอสมควร
<laughs> ถือว่าได้ของมีค่ามาปัญหาที่ยากกว่าคือต้องรักษาจะทำยังไงเท่านั้นเอง
ถูกต้องยากกว่าตอนได้มาอีก
อืม อ่ะเช้านี้ขอบคุณคุณจักรภพครับขอบพระคุณฮะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับจักรภพ เพ็ญแข
ค่ะ
อ่ะ ก็ได้คุยกันในแง่มุมที่น่าสนใจ
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบร์ท
รวมถึงตำแหน่งโฆษกด้วย
อ่าก็ชัดเจนนะ
ค่ะ